ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าสัตว์ยากไร้สัตว์จรจัด ครอบครัวก็ไม่มีเป็นชีวิตพเนจรเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนนึกถึงเขาเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นจุดยืนของ The Voice เสียงจากเราที่จะหยิบยื่นตรงนี้ขึ้นมาให้โอกาสกับชีวิตเหล่านี้ที่เขาก็ไม่ได้อยากจะเกิดมาเป็นสัตว์จรจัดแต่เขาเลือกไม่ได้ สัตว์พูดไม่ได้เขามาขอความช่วยเหลือเราไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่มาขอความช่วยเหลือเราเพื่อช่วยเหลือสัตว์ชีวิตนั้นๆช่องทางการติดต่อคือผ่าน Line Official นะคะก็คือมี @thevoicecenter ถามว่าทำไมไม่รับโทรศัพท์แค่บอกเล่า ไม่ได้อะค่ะคือมันต้องมีรูปภาพให้เราเห็นเราจะได้ปรึกษาคุณหมอของเราที่เรามีอยู่ในมูลนิธิของเรานะคะแล้วก็สามารถแจ้งพิกัดหรือลักษณะการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีสมมุติ รถชนมาปั๊บเก๋ต้องบอกเลยว่าพี่คะไหวไหมไม่ไหวเนี่ยเราจะแจ้งหน่วยกู้ภัยที่ใกล้ที่สุดเพื่อจะไปเอาสุนัขหรือแมวตัวนั้นๆไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ที่ใกล้เคียงที่สุด หรือถ้าคุณไหวคุณมีแรงคุณอุ้มขึ้นรถไปเลยไปโรงพยาบาลสัตว์เลยเดี๋ยวเราดูแลค่าใช้จ่ายให้คือบางอย่างเนี่ยบางทีแรงเราไปไม่ถึงหรือมันไม่ทันมันต้องเดี๋ยวนั้นเลยมันก็อย่างที่บอกเป็นนาทีชีวิตภาพใน LINE Official หรือว่าการส่งรูปภาพหรือแจ้งเราหรือ location เกิดเหตุเป๊ะๆอันนี้ช่วยเรามากๆหรืออย่างที่บอกว่าดีที่สุดเลยคือคนที่แจ้งเคสเนี่ยสามารถนำส่งโรงพยาบาลสัตว์ที่ใกล้ที่สุดอันนี้ ค่อนข้างจะแบบ 90% เลยที่จะช่วยชีวิตได้ค่ะ เกียร์จะบอกว่าการช่วยเหลือชีวิตเราเกียร์อยากให้มันมีศักยภาพและมีประสิทธิภาพสูงสุด แจ้งเคสเสร็จปั๊บคุณอาจจะต้องสละเวลาจริงๆนะในการช่วยเขาอยู่เป็นเพื่อนเขาอยู่ตรงจุดเกิดเหตุรอให้เราก่อนอย่างบางทีแบบคนบอกสมมตินะคะกิโลเมตรที่ 1.8 ไปถึงปั๊บหุยเลยไปไกลมากเลยกว่าจะเจอแบบสัตว์ตัวนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยที่เก๋บอกนะคะแล้วก็2คือตามชุมชนบางทีต้องให้คนแถวนั้นเนี่ยให้ความร่วมมือช่วยเหลือเราด้วย เก๋เคยมีเคสซึ่งอันนี้สงสารมากๆเลยรถชนตรงรังสิตตกไปในคลองน้ำนานมากเลยอยู่หน้าบ้านนะเก๋บอกใครก็ได้ช่วยเกี่ยวขึ้นมาให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครลงไปช่วยเขาเลยอะรถชนกระดูกหักทั้งตัวแล้วต้องนอนแช่น้ำอีกใช่ไหมคะไอ้กระดูกหักเนี่ยรักษาไม่ยากเลยแต่ว่าแช่น้ำมันเป็นน้ำเน่าเชื้อโรคเนี่ยมันดันเข้าทางปากทางจมูกหรือทางหูเขาได้ไงไม่รู้เข้าไปติดเชื้อในกระแสเลือดอีกอันนั้นรักษายากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ย first aid มันสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นคนแจ้งเคสเราเนี่ยแหละคุณนี่แหละคือด่านแรกจริงๆที่จะฉุดเขาจากมัจจุราช คุณเท่านั้นเลยต้องช่วยเราก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานส่งโรงพยาบาลสัตว์แล้วโรงพยาบาลสัตว์ที่ใกล้ที่สุดแล้วเป็นยังไง ให้เขาพ้นขีดอันตรายคือมีลมหายใจต่อได้แล้วเขาย้ายมาโรงพยาบาลสัตว์ในเครือของเราซึ่งเราก็จะมีแบบเครือข่ายที่แบบทุกคนเมตตาช่วยเหลือเราคำว่าโรงพยาบาลสัตว์ในเครือหมายความว่ายังไงต้องชี้แจงตรงนี้นะคะให้ประชาชนเข้าใจเราเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของโรงพยาบาลสัตว์โรงพยาบาลสัตว์เหล่านี้หรือคลินิกเหล่านี้เนี่ยเขามีใจจะทำบุญช่วยเหลือเรา1ค่าใช้จ่ายก็จะไม่แพง2เนี่ยการจ่ายเงินหรือชำระเงินก็จะมีการวางบิลอย่างแบบให้โอกาสมูลนิธิได้หายใจในการหาเงินมาช่วยเหลือเคสนั้นๆได้ด้วย คือเก๋ไม่ได้เป็นมูลนิธิใหญ่มากที่เรามีเงินไปลงทุนหรือได้รับการ funding จากต่างชาติ คือเป็นเงินจากตอนแรกเริ่มที่เก๋ทำมูลนิธิเนี่ยเริ่มจากรายได้ของเก๋บางส่วนที่เก๋หักเข้ามาช่วยทำบุญเพื่อนๆมาช่วยกันคนในครอบครัวมาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โตมาเรื่อยๆโตครั้งแรกจากแฟนคลับจากแฟนเพจของเก๋ชลดาก่อนแล้วก็กลายเป็นมูลนิธิแล้วก็มีคนมาไว้ใจเราให้เราช่วยเหลือ เก๋จะบอกว่าทุกบาททุกสตางค์ที่คุณทำบุญกับมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรามาเราเป็นแค่ทางผ่านจริงๆเลยนะคะเก๋กล้าพูดเลยว่า 95% ไปช่วยเหลือสัตว์ 5% นี่เป็น administration fee ก็คือแบบ ค่ารถค่าโทรศัพท์นะคะค่าประสานงานหน้างานหรือแม้กระทั่งเงินเดือนแอดมินซึ่งทุกคนก็น้อยมากๆคือทุกคนมาทำงาน The Voice จะบอกเลยไม่ได้มีอาชีพเดียวต้องมีอาชีพที่2ที่3ด้วยแต่เขาก็เต็มใจมาทำงานกับเราก็อยากทำบุญต่อยอดด้วยเพราะฉะนั้น The Voice ได้เงินจากไหน ทำบุญล้วนๆเลยค่ะคนทำบุญมาช่วยเราอยากทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนี่เก๋บอกอยากทำกระติกน้ำ แค่พูดปั๊บเพื่อนก็บอกเฮ้ยมีเจ้านี่อยากทำบุญกับเราเขาอยากทำกระติกน้ำ เอ้ยเขามีสเปรย์แอลกอฮอล์เหลือเยอะมากเลยอยากจะมาช่วยเรานะจะมีคนอย่างนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าบุญต่อบุญจริงๆในทุกๆวันค่ะ พวกเราเคยคุยกันเล่นๆว่ามันน่าจะมีกระทรวงสัตว์โดยเฉพาะเนอะเพราะคำว่าแบบปศุสัตว์หรือแบบปศุสัตว์ปัจจุบันนี้ก็จะไปแปะกับแบบกระทรวงบางทีมันเหมือนกับภารกิจอะนะคะไปอยู่กับการท่องเที่ยวได้ไงก็ไม่รู้เพราะว่าอ๋อว่ามีช้างก็ไปอยู่กับการท่องเที่ยวไปอยู่กับกรมทรัพยากรได้ไงก็ไม่รู้อ๋อมันเกี่ยวกับป่าพอดีคือไม่ได้มี individual คือไม่มีหน่วยงานเฉพาะกิจที่มาโฟกัสเรื่องนั้นโดยเฉพาะ ซึ่งสิ่งที่เก๋พูดเนี่ยเก๋ไม่ได้จะโลกสวยทุกคนคิดว่าเฮ้ยพี่เก๋เขารักสัตว์มากเลยอยากให้ทุกคนรักสัตว์ไม่ใช่นะคะเก๋ว่าการช่วยเหลือสัตว์หรือว่าการช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตที่ยากไร้ในบ้านเราเนี่ย มันสะท้อนในหลายๆอย่างมากๆเก๋เชื่อเหลือเกินนะคะประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย คนเขาเนี่ยจะมีสิทธิ หรือว่าชีวิตสัตว์หรืออะไรก็ตามทุกชีวิตเนี่ยจะค่อนข้างมีชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือใกล้เคียงกันมากที่สุดหรือประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะช่วยเหลือคนที่อ่อนแอหรือด้อยโอกาสซึ่งคำว่าอ่อนแอด้อยโอกาสเนี่ยเก๋ก็เลยเหมารวมไปกับชีวิตสัตว์เหล่านี้ด้วยเก๋คิดว่าถ้าเกิดบ้านเรามีหน่วยงานขึ้นมาที่ช่วยเหลือสัตว์แบบนี้ขึ้นมาเก๋ว่าภาพลักษณ์เอ่ยความน่าเชื่อถือเอ่ยหรืออย่างน้อยที่สุดนานาประเทศอ่ะ เขาจะได้แบบยอมรับประเทศไทยคือเก๋ไม่ได้ต่อต้านว่าเฮ้ยห้ามทำทุกกิจกรรมเกี่ยวกับสัตว์นะแต่เก๋แค่รู้สึกว่า ธุรกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสัตว์ใดๆนะคะในประเทศไทยเนี่ยมันควรจะเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนหรือเปล่าเราหาเม็ดเงินจากเขาทำไมเราไม่ให้คุณภาพชีวิตเขาที่ดีใครจะขี่ม้าขี่ช้างเนี่ยไม่เป็นไรนะเวลาว่าระหว่างพักเขาอะให้เขามีที่หลบร่มเงาให้เขามีที่อาหารที่ดีให้เขามีแบบ คุณภาพชีวิตที่ดีได้ไหมคือตอนเศรษฐกิจดีๆเนี่ยคนมาขี่ช้างขี่ม้าทุกวันเลยช้างกับม้าก็อยู่แบบนี้บางทีคอกไม่ได้สะอาดเลยบางทีเราไปเยี่ยมเรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมมันสกปรกแบบนี้ ตอนเศรษฐกิจไม่ดียิ่งอยู่ลำบากกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเศรษฐกิจดีและไม่ดีอยู่ลำบากเหมือนกันเลยทำไมเราไม่ให้ใจเขาแบบเขาแค่พูดไม่ได้เองเขาก็รังเกียจความสกปรกเขาก็ไม่อยากจะนอนทับน้ำเน่าๆแบบนั้นเหมือนกันเขาก็ไม่อยากจะกินอาหารแบบนี้คือทำแบบ เก๋รู้สึกว่ามันคิดได้เพียงแต่ว่าโอเคต้นทุนมันอาจจะสูงขึ้น แต่ถ้าต้นทุนมันสูงขึ้นจริงคุณก็ไปบวกตรงนั้นเป็น margin ของคุณในการทำธุรกิจก็ได้นี่คะเก๋เชื่อนะคะว่าคนที่เขาจะเที่ยวสัตว์แบบนี้เขาก็ไม่อยากจะไปเยี่ยมไปชมไปดูเสร็จแล้วกลับมาหดหู่ใจแบบเฮ้ย เฮ้ยตีขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยบังคับเฮ้ยกระตุกโซ่ขนาดนี้เหรอแบบเก๋ได้ยินการร้องขอแบบนี้เยอะมากๆเลยนะแล้วสุดท้ายทีมงานก็ต้องได้แต่พูดว่า กฎหมายมันยังครอบคลุมไม่ถึงนะคะยังมีช่องโหว่อยู่เยอะมากๆเลย สิ่งเดียวที่คุณทำได้คือคุณก็ต้องไม่ไปเที่ยวเขาแล้วอะค่ะให้เขา ทำธุรกิจแบบนี้ไม่ได้ไปอะพอทำธุรกิจแบบนี้ไม่ได้ไปเสร็จปั๊บสัตว์อยู่ไม่ได้อีก คือมันจะเป็นลูกโซ่แบบนี้เพราะฉะนั้นเก๋ถึงบอกว่าพวกเราเนี่ยแหละค่ะจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยได้โดยการที่เรา ช่วยกันแชร์ช่วยกันพูดแต่ก็ต้องเป็นการแชร์เชิงสร้างสรรค์นะคะ สิ่งที่เรามีอยู่อะมันเป็นแค่เสือในกระดาษเพราะเราไม่ได้เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างที่บอกเราว่าสัตว์อะค่ะคือถ้าเราจะช่วยเขาอะเราต้องช่วยเขาทุกๆอย่างตั้งแต่แรกเริ่มจน ขั้นตอนสุดท้ายเลยจริงๆคือเรามีกฎหมายแล้วแต่ว่าคนเห็นสัตว์โดนทำร้ายแต่ไม่มีการมาแจ้งความเพราะฉะนั้นเนี่ยการช่วยเหลือสัตว์ก็ต้องเป็นพวกเราอีกเช่นเดียวกัน กฎหมายมีไหมมีครอบคลุมมากๆคือแต่ก็ยังไม่มีการจับเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเอาง่ายๆเลย มันจะมีกฎหมายข้อนึงเลยที่ว่าทอดทิ้งสัตว์ในที่สาธารณะอะค่ะให้พ้นภาระความรับผิดชอบนี่มีความผิดทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะจำคุกเนี่ยเริ่มที่2ปีปรับเนี่ยสูงสุดถึง 40,000 บาท ยังไม่เคยมีได้การปรับถึงจุดนั้นเลยคือมันยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะคะคือสุดท้ายเนี่ยก็มีการยอมความกันเองบางทีการเอาสัตว์ไปทิ้งหน้าบ้านดูกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยแจ้งความจริงๆตำรวจจับได้เลยนะคะแต่สุดท้ายคนก็ไม่อยากจะมีเรื่องคนไม่อยากจะขึ้นโรงพักคนไม่อยากเสียเวลามันก็เลยไม่เกิดขึ้นสักทีอยากจะบอก The Voice เองเนี่ยได้ใช้กฎหมายข้อนี้ครั้งแรกและครั้งเดียวเลยตอนที่แบบมีคนขับรถไปที่วัดโพ เปิดกระจกมาแล้วเขวี้ยงแมวเข้าไปในวัด แล้วเผอิญกล้องวงจรปิดตรงนั้นเห็นพอดีแล้วก็มีคนขับรถตามข้างหลังถ่ายวิดีโอพอดีใช่ไหมคะจำเลขทะเบียนทุกอย่างแจ้งความที่โรงพักเนี่ยจับได้อะทำผิดครั้งแรกยอมความอีกลดโทษกึ่งหนึ่งอีกปรับแค่ 10,000 บาทรอลงอาญายังไม่จำคุก อะไรแบบนี้ค่ะ คือ มันยังไม่เข้มแข็งและเข้มข้นนะคะ คือกฎหมายมีแล้วแต่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหรือบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันต้องเข้มแข็งและเข้มข้นด้วย ซึ่งเก๋เองก็พูดอยู่ทุกๆวันนะคะพูดจนเก๋รู้สึกว่าคงไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนรักเก๋แล้วอะก็หวัง คนรุ่นใหม่นะคะรัฐบาลใหม่ที่จะแบบเปิดใจให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ให้มากยิ่งขึ้นเก๋ว่าเราทำได้นะไม่ใช่เราทำไม่ได้เพียงแต่ว่ามันต้องมีคนลงมือทำสักทีมันต้องมีหัวหน้าค่ะ คือเก๋เองเนี่ยเก๋เป็นแค่เสียงจากเราของสัตว์เท่านั้นเอง เก๋ก็ไม่เคยคิดจะเป็นเสียงในสภาด้วยนะคะคือไม่มีความสามารถขนาดนั้นคือใครสักคนที่จะลุกขึ้นมาเนี่ยเก๋ว่าคนรักสัตว์ก็พร้อมจะสนับสนุนมากๆนะแล้วเราก็รอคอยความหวังแบบนี้มากๆให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทย คือจะมีสัตว์หนึ่งตัวในบ้านเก๋อยากให้เหมือนวางแผนชีวิตครอบครัวของคุณนิดนึง อันที่สองคือจะมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาหนึ่งตัวเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเป็นคนถ้าคุณเป็นสมาชิกใหม่ต้องถามก่อนเลยว่าครอบครัวสมาชิกใหม่ครอบครัวสามีครอบครัวภรรยาชอบไหม บางคนสุดท้ายเลี้ยงไปประมาณ2ปีภรรยาไม่ชอบหมาเลยสามีไม่ชอบแมวเลยต้องเอามาหาบ้านใหม่อย่างเงี้ยมันก็อกหักอ่ะคือเก๋เข้าใจนะคะว่า The Voice เองเป็นกระบอกเสียงในการเป็นช่องทางในการเปิดโอกาสให้ชีวิตเหล่านี้แต่การรักษาใจเขามันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเรามากกว่าการรักษากายอีกอะ หมาแมวบางตัวเอามาหาบ้านอะเฮ้ยตรอมใจนานมากไม่กินข้าวเลยแบบ 3-4 วันอะไรเงี้ยบางทีบางตัวเป็นอาทิตย์ก็มีนะคะแล้วเราเห็นกันทุกวันน่ะเขาเรียกว่าเก๋มีสัตว์ปฏิยาจะเป็นกระบอกเสียงเพราะฉะนั้นเก๋ต้องพูดทุกรายละเอียดทุก detail เลยว่า ไหวไหมคะ สัตว์พันธุ์นี้อายุยืนอุ้ยตัวนี้พันธุ์เล็กอายุยืนแน่เลยค่ะ12 ปีพี่ไหวไหมคะ commitment แบบนี้ข้อผูกมัดใช้ไปแล้วเล่นเล่นไปแล้วมีความสุขไปแล้วไม่ใช่ว่าเบื่อเราทิ้งไม่ได้นะคะไหวไหมหรือบางคนก็จะแบบโอ๊ยไม่กล้าเลี้ยงไปเลยค่ะคุณเก๋พูดขนาดนี้หรือบางคนก็ถามตรงๆเลยว่าค่าใช้จ่ายในต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่เก๋ก็จะบอกเลยนะเบื้องต้นเนี่ยธรรมดาธรรมดาเลยนะไม่ต้องเวอร์วังเลยไม่ต้องกินดีไม่ต้องพรีเมียมก็ได้กินทุกวันธรรมดาเลยแต่ว่า1 เดือนเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าบาทคุณไหวไหมหรือถ้าไม่สบายคุณจะไปพาเขาไปโรงพยาบาลบางสุนัขหรือแมวบางตัวไม่สบายเป็นโรคเรื้อรัง ไปทำก็เหมือนกับมนุษย์นะคะเป็นมะเร็งก็ต้องไปทำคีโมอาทิตย์ละครั้งไหวไหมไม่ใช่แบบอุ๊ยไม่มีเวลาแล้วไม่ได้เลยต้องทำงานนู่นนี่นั่นสุดท้ายผัดวันประกันพรุ่ง2 อาทิตย์3 อาทิตย์บางทีไม่ได้ทำคีโมไม่ได้ต่อเนื่องสุดท้ายรักษาไม่หายอ่ะมันแค่นี้จริงๆเลยคือหนึ่งมีเวลา มีใจ นะคะรู้จักแบ่งปันก็คือเจียดกำลังทรัพย์ ไม่จำเป็นว่าต้องมีคนมีสตางค์เท่านั้นคนบางคนมีตังค์มากเลยบ้านหลังใหญ่รถหรูมากเลยแต่เลี้ยงสัตว์น่าสงสารมากเลยผูกไว้ในโรงรถไม่เคยอาบน้ำเลยจนเราต้องไปช่วยจนได้เราไปขอมาในที่สุด บางคนไม่มีเลยนะ แบ่งกันข้าวคำแบบคนคำหมาคำก็แบ่งได้มันก็มีคนแบบนี้จริงๆคือเอาง่ายๆต้องแค่มีใจเลยค่ะ ถ้าคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่เก๋เล่ามาทั้งหมดคุณไม่มีความพร้อมแล้วค่ะ ถามว่าคนที่ให้ข้าวอาจจะฟังดูน่าสงสารเขาอุตส่าห์มาทำบุญแล้วแต่สัตว์ตัวนั้นๆดันไปกัดคนอีกก็ต้องคนให้ข้าวก็ต้องรับผิดชอบซึ่งมันก็ตามหลักกฎหมายจริงๆนะคะว่า สัตว์ใดก็ตามเนี่ยที่คุณอยู่ในความครอบครองหรือดูแลของคุณเนี่ยถ้าเกิดไปทำร้ายหรือไปทำความเสียหายกับสังคมเนี่ยคุณเองต้องเป็นผู้รับผิดชอบ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเลยแต่ อีกเช่นกันก็มีการขอกฎหมายลูกหรือแม้กระทั่งเรื่องตรงนี้เป็นการผูกไปว่า เมื่อไหร่ภาครัฐเราจะทำได้เหมือนนานาประเทศสักทีที่อย่างเมืองนอกเนี่ยอย่างอังกฤษเนี่ยอย่าง homeless อะค่ะคนที่เขาไม่มีบ้านเขา adopt อุปการะสัตว์หนึ่งตัวเชื่อไหมคะนอกจากเขาจะได้เงินเดือนจากภาครัฐที่ได้เลี้ยงสัตว์ตัวนั้นๆให้ไม่เป็นปัญหาสังคมแล้วการช่วยเหลือสัตว์ของเขาเนี่ยยังสามารถนำไปเป็นรายได้พิเศษให้เขาลดหย่อนภาษีหรือเป็นเบี้ยเลี้ยงให้สังคมให้เขาได้อีกเก๋ก็ผลักดันเรื่องนี้เลยว่าอยากให้บ้านเราเนี่ยคนที่ช่วยเหลือสัตว์ยากไร้เนี่ยค่ะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะคะและได้รับสิทธิพิเศษอย่างเช่นทำหมันทำวัคซีนฟรีจากภาครัฐกรมปศุสัตว์เองคงไม่สามารถดูแลสุนัขจรจัดทั้งประเทศไทยได้เก๋ไม่ต้องการประเทศไทยใจร้ายขนาดเรา set to zero ขนาดนั้นที่แบบ put to sleep หมดเลยเหมือนที่ญี่ปุ่นเคยทำตอนนั้นเก๋ไม่ได้ตั้งใจมันเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่ถ้าเราวางแผนตั้งแต่วันนี้เราทำหมันตั้งแต่วันนี้ขยันทำหมันไปเลยอะ ทำไปเลยทุกๆวันวงจรการเกิดตัดวงจรการเกิดที่ไม่จำเป็นเกี่ยวมันต้องเกิดขึ้นได้นะภายใน 10-15 ปีภาครัฐเองเราทำ shelter ให้มันสมบูรณ์ได้ไหมให้มันสะอาดให้มันน่าให้คนมาอุปการะได้ไหมให้มันรับไปเนี่ยใครรับไปเนี่ยฉีดวัคซีนฟรีตลอดชีวิตภาครัฐดูให้ไปเลย ฉีดวัคซีนฟรีตลอดชีวิต เอาง่ายๆนะคะวัคซีนเข็มหนึ่งเนี่ยวัคซีนตลอดชีวิตเนี่ยของเขาหมายความว่า1ปีเนี่ยฉีดแค่1ครั้งปีละ250บาท250บาท12ปีอะภาครัฐจ่ายแค่ตรงนั้นเองเดี๋ยวคุณต้องมาเลี้ยงเขาอยู่ในคอก shelter ที่เป็นหมื่นๆกว่าตัวแล้วก็รับผิดชอบไม่หมด การแก้ปัญหาสัตว์ในประเทศไทยมันต้องจริงจังสักทีค่ะ และเก๋เชื่อนะคะว่ากฎหมายมันจะเป็นการตอบทุกอย่างเพราะกฎหมายทำให้สังคมไทยสงบสุขและอยู่ได้อย่าง เท่าเทียมที่สุดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายต้องทำให้ ปัญหาเหล่านี้มันลดลงได้เพียงแต่ว่าคนบังคับใช้กฎหมายต้องเข้มแข็งเท่านั้นเองต้องทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ค่ะ